ไทยเป็นผู้ผลิตและส่งออกสินค้าสัตว์น้ำรายใหญ่ของโลกสินค้าสัตว์น้ำที่ทำไรายได้เข้าสู่ประเทศมากที่สุดได้แก่กุ้งจากการเพาะเลี้ยงและปลาทูน่ากระป๋องยอย่างไรก็ตามวัตถุดิบสำหรับการผลิตปลาทูน่ากระป๋องได้จากการนำเข้าถึงร้อยละแปดสิบทำให้สินค้าที่ทำไรายได้หลักเข้าประเทศยังเป็นกุ้งจากการเพาะเลี้ยงเนื่องจากการผลิตการเลี้ยงการแปรรูปเป็นกิจการที่เกิดขึ้นภายในประเทศเป็นส่วนใหญ่ มีการนำเข้าอาหารสัตว์น้ำหรือวัตถุด,ดิบสำหรับการผลิตอาหารสัตว์น้ำเพียงเล็กน้อยในแต่และปีกุ้งนำเงินตราเข้าประเทศหลายหมื่นล้านบาทในปี2551ประเทศไทยส่งออกกุ้ง3 0 0 0 0ตันคิดเป็นมูลค่า73,64.42ล้านบาทสำหรับการส่งออกกุ้งในปี2552คาดว่าจะอยู่ที่3 4 0 0 0 0 0ถึง350,000ตันมูลค่า2,150ล้านดอลลาร์สหรัฐ รูปแบบของสินค้ากุ้งมีการพัฒนาให้มีความหลากหลายตรงกับความต้องการของผู้บริโภคไม่ว่าจะเป็นกุ้งสดทั้งตัวแช่เยือกแข็งกุ้งสดปอกเปลือกแช่เยือกแข็งกุ้งต้มแช่เยือกแข็งกุ้งปรุงแต่งเพื่อเพิ่มมูลค่าได้แก่กุ้งชุบแป้งในรูปแบบต่างๆขอเปียกกุ้งบาร์บีคิวกุ้งเกี๊ยวกุ้งโดยผลิตภัณฑ์เพิ่มมูลค่าได้รับความนิยมอย่างสูงจากผู้บริโภคในต่างประเทศตลาดหลักของสินค้ากุ้งได้แก่ สหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นสาพาพยุโรปออสเตรเลียตนออกกลางและเอเชียจากสภาพการค้าในปัจจุบันการส่งออกสินค้าเกษตรและอาหารของโลกเน้นและให้ความสําคัญกับเรื่องความปลอดภัยของผู้บริโภคมากขึ้นเนื่องจากผู้บริโภคในประเทศต่างๆทั่วโลกมีความตระหนักถึงอันตรายต่อสุขภาพจากการบริโภคอาหารที่ไม่สะอาดหรือปนเปื้อนเชื้อโรคและสารพิษ ความปลอดภัยของอาหาร food safety จึงเป็นเรื่องที่ได้รับความสนใจอย่างกว้างขวางการควบคุมความปลอดภัยอาหารตลอดกระบวนการการผลิตหรือ from farm to table ตั้งแต่มาตรฐานการผลิตในระดับฟาร์มเช่น C.O.C. G.A.P. และมาตรฐานการผลิตในระดับโรงงานเช่น G.M.P. H.A.C.C.P. ยังไม่พอเพียงในการสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้บริโภคเนื่องจากยังขาดเครื่องมือในการเรียกกลับ หรือแยกอาหารที่ไม่ปลอดภัยออกก่อนถึงมือผู้บริโภคในกรณีที่เกิดข้อบกพร่องที่คาดไม่ถึงในกระบวนการผลิตอาหารเพื่อประกันความปลอดภัยของอาหารและสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้บริโภคโดยสามารถตรวจสอบเส้นทางของอาหารนั้นๆได้รวมทั้งเพื่อลดความสูญเสียในการเรียกคืนสินค้าของบริษัทผู้ผลิตให้เรียกคืนได้อย่างถูกต้องแม่นยำและรวดเร็วในปริมาณที่ควรจะเป็น จึงมีการนำระบบการตรวจสอบย้อนกลับ traceability มาใช้ในอุตสาหกรรมการผลิตอาหารสำหรับประเทศไทยได้มีการนำระบบตรวจสอบย้อนกลับอย่างครบวงจรมาใช้ในอุตสาหกรรมการผลิตสินค้ากุ้งมากว่า5ปีระบบสืบค้นย้อนกลับ traceability ประกอบด้วยกระบวนการที่สำคัญ2กระบวนการคือกระบวนการติดตามและกระบวนการสืบค้นย้อนกลับ การติดตาม (following) คือระบบที่สามารถติดตามได้ว่าสิ่งที่สนใจอยู่นั้นไปอยู่ณที่ใดเช่นผู้ผลิตอาหารพบว่าวัตถุดิบในการผลิตสินค้าอาหารล็อตหนึ่งมีปัญหาแต่สินค้าได้ถูกส่งไปจำหน่ายเรียบร้อยแล้วทางผู้ผลิตจึงมีความจำเป็นต้องมีการเรียกคืนสินค้าที่ผลิตจากวัตถุดิบล็อตมีปัญหาคืนมาทั้งหมดผู้ผลิตต้องติดตามเส้นทางการผลิตและการจัดจำหน่าย เพื่อจะได้ทราบว่าสินค้าที่มีปัญหามีการวางจำหน่ายอยู่ที่ใดบ้างและสามารถเรียกคืนสินค้าได้อย่างถูกต้องการดำเนินการดังกล่าวคือการค้นหาปลายทางของสินค้านั่นเองในส่วนของการติดตามกรมประมงกำหนดให้โรงงานผู้แปรรูกปกุ้งต้องจัดทำบันทึกการจำหน่ายและการกระจายสินค้าโดยต้องมีข้อมูลชื่อสินค้าจำนวนที่จำหน่ายรหัสการผลิตชื่อที่อยู่ของผู้ซื้อสินค้าและวันที่จำหน่ายสินค้าเป็นอย่างน้อย การสืบค้นย้อนกลับ tracing คือความสามารถสืบได้ว่าสินค้าที่มีปัญหาผลิตขึ้นเมื่อใดจากสายการผลิตไหนและวัตถุดิบมาจากแหล่งใดเพื่อค้นว่าจุดใดที่ก่อให้เกิดปัญหาและจุดที่ก่อให้เกิดปัญหาได้ผลิตสินค้าไปมากน้อยเพียงใดและมีข้อมูลรายละเอียดในขั้นตอนกระบวนวิธีการผลิตอย่างไรเพื่อทำการติดตามสินค้าคืนได้อย่างถูกต้อง การดำเนินงานดังกล่าวคือการสืบค้นต้นทางของสินค้าเพื่อใช้เป็นข้อมูลในการหาปลายทางของสินค้าต่อไปโดยที่ผ่านมาในระบบการพาอเลี้ยงกุ้งกรมประมงได้จัดทำระบบการตรวจสอบย้อนกลับโดยใช้เอกสารที่เรียกว่าหนังสือกำกับการจำหน่ายสัตว์น้ำหรือ M.D. Movement Document ซึ่งเป็นเอกสารที่ใช้ใน4ขั้นตอนของการผลิตกุ้ง กวคือจากโรงพาะฟักไปฟาร์มเลี้ยงไปผู้จัดจำหน่ายกุ้งและในที่สุดไปยังผู้แปลรูปส่วนในระบบการแปลรูปก,กุ้งในโรงงานกรมประมงกำหนดให้โรงงานต้องจัดทำบันทึกแหล่งที่มาของวัตถุดิบรวมทั้งสารปรุงแต่งอาหารที่ใช้ในการแปลรูปบันทึกการควบคุมกระบวนการผลิตและจัดทำรหัสสินค้ากำกับผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นที่ผลิตขึ้น การเก็บเป็นทึกข้อมูลข้างต้นอาจทำโดยระบบเอกสารหรือนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้เพื่อลดระยะเวลาในการจัดทำเอกสารก็ได้ในปัจจุบันเทคโนโลยีที่นำมาใช้ในระบบตรวจสอบย้อนกลับเช่นคอมพิวเตอร์บาร์โค้ดรหัสแท่ง r f i d Radio Frequency Identification เทคโนโลยีการระบุด,ด้วยคลื่นวิทยุ หรือไมโครชิปเก็บประหสข้อมูลสินค้าระบบเทสเบตี้เนี่ยเป็นระบบของการตรวจสอบย้อนกลับถึงที่มาของผลิตภัณฑ์หรือสินค้าชนดิดนั้นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยวัตถุประสงค์ก็เพื่อให้ในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของอาหารนะครับในก็คือผู้เซเตี้นั่นเองนะครับเพื่อให้ผู้บริโภคหรือผู้ซื้อเนี่ยมีความมั่นใจว่าสินค้าที่ซื้อไปสามารถตรวจสอบย้อนกลับ มาถึงโรงงานแล้วก็แหล่งผลิตได้นะครับในแง่ของโรงงานเองนะครับเอ่อเทสเบอรี่เป็นระบบที่วันนี้ก็ต้องบอกว่ามีเป็นระบบที่จําเป็นนะครับสำหรับโรงงานโดยเฉพาะบริษัทที่ประกอบธุรกิจเรื่องอาหารนะครับลูกค้าทั่วโลกนะก็มีความต้องการนะครับที่จะซื้อสินค้าจากผู้ผลิตที่ ที่มีระบบแทส a b บ l i ี y ก็คือเขาซื้อไปเขาสามารถที่จะทราบได้ว่าสินค้านั้นผลิตเมื่อไหร่ผลิตจากฟาร์มไหนนะครับแล้วก็ตลอดถึงระยะเวลาการเลี้ยงว่ามีไม่มีการผนเพื่อนของยาปฏิชีวนะของอะไรที่ที่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคทั้งหลายนะก็ก็สุดท้ายก็เป็นเป็นระบบที่เพิ่มความมั่นใจ ระบบการสืบค้นย้อนกลับเป็นมาตรการที่ประเทศคู่ค้าสำคัญไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาสหภาพยุโรปและญี่ปุ่นได้กำหนดให้เป็นกฎระเบียบในการนำเข้าสินค้าให้ประเทศผู้ส่งออกต้องนำไปปฏิบัติทั้งนี้ประเทศไทยในฐานะที่เป็นประเทศผู้ส่งออกสินค้าอาหารและต้องการเป็นครัวของโลก จึงจะเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเตรียมการให้มีการนำระบบดังกล่าวมาประยุกต์ใช้ในกระบวนการผลิตสินค้าเกษตรและอาหารเพื่อรองรับสถานการณ์ทางการค้าที่เกิดขึ้นในอนาคตนอกจากนั้นการนำระบบการตรวจสอบย้อนกลับไปประยุกต์ใช้ยังก่อให้เกิดประโยชน์ทั้งกับผู้ผ,ผลิตสินค้าอาหารและผู้บริโภค